โอ้ดูวันนี้ครับ ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยปลาดุกโอ้ยคุดครับตัวแรกโอ้โหเด็กบ้านเรา แหมแน่นอนเว้ยประเดิมก่อนเลยครับ ตัวแล้วเนี่ย โอ
สี่ห้าตัว
้ย สวัสดีครับ ช่องวูดดี้หาอยู่หากินครับ นี่ก็พาแม่บ้านมาตกปลากับเด็กปั้นครับเนี่ย อี พี หกแล้วครับเนี่ย นี่มาแล้วครับบ๊ายบายหน่อย บายหน่อย <laughs> นี่ครับหมายเรา จะตีไปทางนี้ครับ โอเคครับมาดูกันครับมันจะมีตัวหรือไม่ มาครับเด็กปั้นตัวแรกแล้วครับ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรอุ้ยคุดครับตัวแรกโอ้โหเด็กปั้นเรา แหมแน่นอนเว้ยประเดิมก่อนเลยครับ โอเคครับพระยาปลดปลา ปลาอะไร
ปลาคุดปะ
ไม่รู้ โป่งโป่งอุ้ยโป่งตรงนี้ได้อยู่
อุ้ย
มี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  โอ
เอ้ยได้ได้
้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ครีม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  ปลาอะไรวะ กดเปล่าวะเนี่ย มันใส่ใส่หัว มันแกบ
นี่
โอ้ยมีมีไซส์เนี่ย
เฮ้ย ร้อย
เอ้า โดนไหม มาอะไรเนี่ยระวังเบาๆนะ ผงเราผงแดง เบาๆเบาๆเบาๆอะไรอีคูดมานี่มานี่ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนโอ้โห วันนี้เด็กปั้นโชว์ใช่ไหมเลย ยอด ยาปลดปลาครับอีคุดอีคุดอือเอารู้ไหม เด็กปั้นโชว์หายเลยว่ะ เอา อะไร เด็กปั้น อืมไหนไหน อือหือฝูงปั้นแกบครับ อะไรวะ ไม่รู้ ตัวใหญ่ด้วย ดุก
อุ้ยอีดู
ขอสวิงหน่อยสวิงหน่อย อันตรายต้องเอาสวิง ตักไว้ตัก โอ้ ระวังระวังระวังตำระวัง
ต้องเอาขึ้นมาอยู่ตรง
ไว้ไว้เอาเอาไว้ข้างล่างก่อน โอเคขออนุญาตปลดปลาครับ อันตรายอันตราย อู้
อุ้ยปลากูเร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 า
อุ้ยกูเรากูเรา มาตอนไหนเนี่ย
นึกว่าปลากด
เอาเลย มาแล้วครับมียามาอีกแล้วครับอือหือ ยิ้มหน่อยได้ปลากุเลาด้วย <laughs> อ่าไหนดูหน่อย โดนเหรอ อีคุดอีกแล้วบีมสามตัวให้นะอีคุดนะ
อุ้ยกูเด้
โอ้โหเด็กปั้นมาสามตัวแล้วครับ
อ
โอเคปลดปลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาดุก ตรงเนี้ย ดุกแน่อุ้ยปลาแก่
เฮ้ยยังเกย
อุ้ยปลาเกย
โอเคจะปลดปลาครับ กดตัว
อุ้ยกูเรา ตาเรือ
เราแค่ตะเลือก
กูเรา ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยตัวใหญ่ไว้ได้อยู่ได้อยู่มาทำทอดมัน
ผัดมันอร่อยเลย
อืม
โอ้ย มาแล้วตึกตึกตึก
โดนป่ะ โอ้ยตะเลือกใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โห โคตรใหญ่อ่ะ โอเค เฮ้ยกูเรา กูเรา
ตะเลือกตะเลือก
กูเรา กูเรากูเรายกขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
กูเรากูเราโอ้ย
อือหือ
อุ้ยเรียบร้อยโอเครู้แล้วรู้แล้ว
ไหนหลุดเลยไหมบอกแล้วขาดแล้วเห็นไหม
อุ้ยเหมือนโดนเหมือนกัน
โดนป่ะ
อุ้ยหลุดไม่เอ้ย
อืม เอาเนี่ยครีมครีมหนีบครีมหนีบ
ตัวที่สอง
นี่กูเราตัวที่สองแหม่นึกว่ากระพง
โอ้ตกใจหมดเลย
<laughs> กระโดดขึ้นมาขาวอะ
ว่าเนี่ย เนี่ย ฮะ บีม
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยโปง โอ้ยโปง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  โอ้ตรงนี้เป็นไง อู้หมานอยู่หมานครับหมาน ไหน อะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูดูนี่ตัวใหญ่
ว้าว
โอ้ยโอ้ย บาดกี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้
สี่ห้าตัว
ย ไปโปง โอเค สุดยอดยาปลดปลาก่อนนะ
มันช่วงเนี้ย
เฮ้ย มีลูกเว้ย มีลูกเว้ย มันก็ต้องมีตัวใหญ่กว่านี้ดิ
ไปดู อุ้ยใหญ่เนี่ยลองมาดูใกล้มามาใกล้กล้องหน่อยเห็นไหมเห็นไหมตัวเบลอเลยเนี่ยคนดูดูฮะ เด้อ อะไร เฮ้ยปลาใหญ่นะ
ระดับปืนหน่อยปืนหน่อย
ไม่รู้จักปื๊ด
โอ้ยปรากฏ
ใช้เนื้อเอาให้อาเพนได้
ไซนี้ใหญ่ดิ
มีไข่ด้วยนะ
ไข่ด้วย
อุ้ยไซเนี้ยให้อาเพนเลย
ขายดิจ้า
ขายเลย ขายโลแปดสิบเลยนะเนี่ย
โอ้ตุ้มเลอะเลย เฮ้ หืมหมานจริงหมานจริง
เดี๋ยวเนาะ
ปรากฏเหมือนเดิม ถูกไหมแต่น่าจะตัวใหญ่ป่ะ มาอีกแล้วโอ้
เฮ้ย
โหใหญ่เอาได้ดิกดใหญ่ดิ
เอาได้นะเนี่ยเอาได้เอาได้ เอาได้ตรงนี้มีแต่ปรากฏใหญ่เว้ย
สองตัวแล้วโอเค แยกปลดปลาครับ ติดเหรอ
เมื่อกี้ของนาดาวปลาต่อ
ติดไม่เป็นไง
เมื่อกี้เหมือนของนาดาวปลาต่อเลย อุ้ย
โอ้
แล้วมาแล
โหตัวให้ญ่อะ
วตัวใหญ่ด้วย
โอ้เนี่ย
อันนี้ปลาเหรอ
โป่งนะ
ปลาโปง เหลืองอ่อยเลย
มาแต่ใสเนี่ยฮะ
เหลืองอ่อยเลยอะ
เหลืองอ่อยเลยเนี่ยดู
ขี้เหรอ
ฮะโดนคู่เลยเปล่า
คู่เหรอ
ว้าวหลุดอยู่
โดนคู่ไหม
ยิ่งเกิดยิ่งเกิด
ติดติด
ตัวมันเหลืองดีจังเลย
ใช่ จวดอ่ะ
อ้าวมันพาเข้าไปพันกับของหนูเฉยเลย
อืม อันนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่โอเคครับ กดป่ะ
โอ้ของนั้นเราก็โดนอุ้ย
โอ้โดนเหมือนกัน
อุ้ยไอ้เกยเอ้ยไม่ใช่ไอ้โป้งไอ้โป้งไอ้โป้ง
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้โห
<laughs> นี่พ่อ
แล้ว
พ่อกับลูก <laughs> โอ้ยบังเอิญว่าหมันว่าเมียว่าดูตัวด้วยดูดิ
ลูกว่าลูกว่าลูก เอ้ยอย่าขิงดิ
ว่า เฮ้ยมันต้องขิงกันหน่อยเว้ยเนี่ยดูดิ
อย่าขิงดิ โอ้ยไม่ต้องขิงเลยเลย
โอ้โห ขิงเรามาเยอะแล้วเราต้องขิงกันหน่อยสิ แหม ยอดปลดปลาครับ ไปแล้ว
ตกยังไง วันนี้นั่งนิ่งกันหมด
เล็กจัง
เฮ้ย นี่มาเป็นฝูงนะครับ กินอุบอะ
ปลา
จริง
อย่าอย่ารู้
ปรากฏปรากฏ กดแน่นอนตรงเนี้ย กดแน่ตรงเนี้ย
มาอีกแล้ว โอ้โห ดูตัว
ว้าว
เห็นป่ะ โอ้โห มันไม่ขิงไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย เห็นหรือเปล่า โอ้
หย่อนไง
ญาติปลดปลาครับโดนมา ไหน โดนมา เก๋าหน่อย เก๋าหน่อย
ลูกเก๋าลูกเก๋า
เก๋าหน่อย น้อยมากเลย ดูดิ โอเค ไปตามตัวใหญ่มาหน่อยนะ ไม่ โอ้ยคุด มอง บีม ครุดครุดครุด
จะเอา
กัดปลดปลาหนะครับ โอเคครับ พาเมียตกปลา อี พี หกแล้วมากับเด็กปั้นไป โอ้ดูวันนี้ครับ ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยปลาดุกหนึ่งตัวปลากดสองตัวแล้วก็ปลาตาเหลือกตัวใหญ่มากเลย แล้วก็ปลาปานปลาเกยอ่ะปลาปานรวมกับปลาเกยเป็นสามตัว ปลาอีคุดสี่ตัวปลากุเลาสองตัว โอ้นี่ดูปลายโปงครับ ปลาจวดใหญ่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับปลาจวดใหญ่ มีใหญ่มีเล็กปนกันครับ โอเคครับช่อง วูดดี้หาอยู่หากินครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว อี พี หกแล้วครับเนี่ยโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายโอเคนี่